มาดูกันนะครับ หลังแท่งนี้เป็น The Final ครับ หลังแท่งนี้เป็น The Final ถ้าเกิดว่า ไม่ผ่านนะครับ หรือว่าวิ่งอยู่ในโซนนี้นะครับพี่อัยก็จะเข้าออเดอร์นะฮะ หลังแท่งนี้จะเป็น The Final นะครับ ค่อนข้างที่จะ มั่นใจว่ากราฟไม่ไปไหนนะครับ จะวิ่งอยู่ในออกข้างมาอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าได้แถบด้านบนก็จะเข้าออเดอร์ sell นะครับ ถ้าได้ด้านล่างก็จะเข้าออเดอร์ buy ภายใต้เงื่อนไขว่าแท่งนี้จะต้องไม่ทะลุนะครับ ด้วยกราฟที่วิ่งเป็นแท่งลักษณะนี้นะครับ มันจะแพ้ชนะกันไม่ขาดนะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอจุดเข้าสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ จะเข้า order sell นะครับทรงนี้ยังไงก็ต้องเข้า order sell นะฮะ มาครับ มาลุ้นกันนะครับสำหรับออเดอร์นี้แต่ว่าเป็นแท่ง The Final แล้วพี่อัยมองว่ากราฟกำลังวิ่งอยู่ในโซนนี้นะฮะ อันนี้เป็นแท่ง The Final ครับน้องๆที่ เทรดสดด้วยกัน นะครับออเดอร์นี้เคยเห็นแน่นอนนะครับ แล้วก็ พี่อัยเชื่อนะครับว่าหลายคนทำความเข้าใจได้ นะครับ ค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำสูงนะครับทั้งเงื่อนไขครบ แล้วก็ถูกแท่งถูกที่ถูกเวลาอย่างที่พี่อัยบอก นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ต้องการที่จะเรียนรู้นะเรื่องของ The Final นะครับ เดี๋ยว ไม่กี่วันนี้แหละนะครับพี่อัยกำลังทำกราฟิกนะครับสำหรับ ทำภาพประกอบนะครับ ให้น้องๆได้เห็นว่า มันมีเงื่อนไขนะครับในการเข้าออเดอร์แบบไหน มี วิธีคิดหรือว่าวิธีการดูกราฟยังไงนะครับ เรียนรู้ได้ไม่ยากเป็นการอ่านพื้นฐานการเกิดแท่งเทียนเลยนะครับ มีจุดต่ำจุดสูงสุด จุดเปิดแท่งปิดแท่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเรียนรู้ได้ ง่ายขึ้นแล้วก็เข้าออเดอร์ได้ตรงกันทุกคนพี่อัยเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับลากันเท่านี้ครับน้องครับ สวัสดีครับผม เมาส์ไม่ค่อยดีนะฮะ